ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Vibe ช่องที่จะพาคุณไปพบกับนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคต ที่ซึ่งดีไซน์อันล้ำสมัยและเทคโนโลยีล้ำหน้ามาบรรจบกัน วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถ SUV ที่เปี่ยมไปด้วยความแข็งแกร่งแต่หรูหราอย่าง Ford Everest Next Gen ปี 2025 สีขาวรถที่ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะเท่านั้น แต่เป็นบทพิสูจน์ถึงพัฒนาการของโลกยนตรกรรมที่ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง รูปลักษณ์ภายนอกของ Everest รุ่นใหม่นั้นดูแข็งแกร่งและหรูหราในเวลาเดียวกัน สีขาวสะอาดตาเน้นเส้นสายของตัวรถได้อย่างชัดเจน ฝากระโปรงหน้าที่ออกแบบมาอย่างมีมิติ ไฟหน้า LED Matrix ที่เฉียบคมและกระจังหน้าใหม่ที่ให้ความรู้สึกทรงพลังทุกครั้งที่จ้องมอง ส่วนด้านท้ายมีโลโก้ Everest โดดเด่นพร้อมไฟท้ายดีไซน์ทันสมัยให้ความรู้สึกว่า SUV คันนี้มีทั้งตัวตนและความสง่างามในทุกมุมมอง ด้านขุมพลัง Ford มอบตัวเลือกให้กับผู้ใช้งานทั้งเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร B Turbo ที่ประหยัดน้ำมันและตอบสนองไวรวมถึงเครื่องยนต์ดีเซล V6 Turbo 3.0 ลิตรที่ให้พละกำลังและแรงบิดอันเหนือชั้น ผสานกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและบนถนนออฟโรดนั้นลื่นไหลและมั่นใจในทุกสถานการณ์ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับความหรูหราในโทนสีขาวที่ให้ความรู้สึกกว้างขวางและปลอดโปร่ง พื้นผิวถูกตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม เบาะหนังแบบมีรูระบายอากาศเย็บด้วยด้ายคุณภาพสูง คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาด 12 นิ้วที่ควบคุมทุกฟังก์ชันได้อย่างครบถ้วน พร้อมจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลขนาด 12.4 นิ้วที่ปรับแต่งให้แสดงข้อมูลที่จำเป็นได้ตามต้องการ ระบบ Infotainment Sync CA รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบสั่งการด้วยเสียงและเชื่อมต่อกับระบบคลาวด์เสียงในห้องโดยสารถูกขับเคลื่อนผ่านลำโพงคุณภาพ 10 จุดสร้างบรรยากาศการเดินทางที่รื่นรมและทันสมัย Ford ยังใส่ใจเรื่องความสะดวกสบายของผู้โดยสารด้วยระบบปรับอากาศแบบแยกโซน ช่องชาร์จ USB-C หลายตำแหน่งไฟสร้างบรรยากาศภายในและซันรูฟแบบพาโนรามาที่ช่วยเติมเต็มประสบการณ์การเดินทาง ส่วนเบาะนั่งแถวที่ 2 และ 3 สามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระอย่างยืดหยุ่น ระบบความปลอดภัยของ Everest ใหม่จัดเต็มด้วยแพ็กเกจ Ford Company Pilot 360 ที่มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบเตือนจุดบอดระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติกล้องรอบคันและระบบช่วยเลี้ยวขณะเข้าโค้งเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่และลดความเครียดของผู้ขับขี่ในทุกเส้นทาง สำหรับสายลุย Everest มาพร้อมโหมดการขับขี่ที่ปรับได้หลายรูปแบบ เช่น Normal Eco Town Hall Slippery Mud Roots และ Sand ซึ่งควบคุมได้ผ่านปุ่มหมุนที่คอนโซลกลาง พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายอัตโนมัติและระบบควบคุมการลงทางลาดชัน ที่ช่วยให้ขับขี่บนเส้นทางที่ท้าทายได้อย่างง่ายดาย ความสามารถในการลุยน้ำลึกได้ถึง 800 มิลลิเมตร ยิ่งตอกย้ำถึงความแข็งแกร่งของ SUV คันนี้ การออกแบบภายนอกยังผสานฟังก์ชันการใช้งานจริง เช่นฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรี ราวหลังคาในตัวและบันไดข้างอัตโนมัติ ส่วนไฟท้ายแบบ light bar แนวนอนเพิ่มความล้ำสมัยโดยเฉพาะตอนกลางคืนที่สะดุดตาอย่างยิ่ง Ford ยังแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจสิ่งแวดล้อม ด้วยการพัฒนาประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ลดการปล่อยคาร์บอน และจัดการพลังงานในรถอย่างชาญฉลาด นอกจากนี้ Everest ยังมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายหรูชอบออฟโรดหรือเป็นคนเมืองเอเวอเรสต์ก็มีคำตอบให้ครบถ้วนโดยเฉพาะสีขาวที่มอบภาพลักษณ์ทันสมัย สะอาดตาและน่าเชื่อถือ สรุปแล้ว 2025 Ford Everest Next Gen สีขาวไม่ได้เป็นเพียงแค่รุ่นปรับโฉม แต่มันคือการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับ SUV ยุคอนาคตอย่างแท้จริงด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะการขับขี่ที่มั่นใจและความหรูหราที่สัมผัสได้ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่สามารถรับมือได้ทั้งในเมืองและในป่า ด้วยความมั่นใจและมีสไตล์ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Vibe ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นล่าสุด คอนเซปต์แห่งอนาคตและโลกของยานยนต์ไฟฟ้าที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชั่นพากย์เสียง หรือซับไตเติลไทยแบบจัดรูปแบบพร้อมใช้งานใน YouTube Studio ก็แจ้งได้เลยครับ